สวัสดีครับ พบกับผม zeroman V2 อีกเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้ผมนั้นก็ไม่ได้จะมาสปอยอนิเมะนะครับ วันนี้สิ่งที่เราจะมาลองเล่นกันดูก็คือ Date a Live Hunger Game Simulator เพื่อมาดูกันว่าตัวละครตัวไหนจะเป็นที่หนึ่งในเรื่อง Date a Live ซึ่งทุกท่านบางคนเนี่ยก็น่าจะเคยดูหนังเรื่อง Hunger Game กันใช่ไหมครับ โดยตัวหนัง Hunger Game เนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดของเขตทั้ง 12 เขต ที่ต้องส่งตัวแทนประจำแต่ละเขตเข้าไปต่อสู้กัน เพื่อหาผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย ภายในเวลาที่กำหนด อารมณ์ก็จะคล้ายๆ PUBG Free Fire ที่พวกเราเล่นกันนั่นแหละครับ โดยคราวนี้ผมจึงนึกไอเดีย อยากจะลองทำ Date a Live Hunger Game ขึ้นมาดู ด้วยการเอาตัวละครหญิงในเรื่อง Date a Live ทั้งหมดเนี่ยมาฆ่าฟันกัน เพื่อดูว่าใครจะเป็นคนรอดคนสุดท้าย โดยก็จะมีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 24 คน แบ่งออกเป็น 12 ทีม ก่อนอื่น ผมจะขอแยกตัวละครออกเป็น 2 ร่าง คือร่างธรรมดากับร่างภูตนะครับ เพราะมันจะได้ครบ 24 คนพอดี โดยร่างภูตผมจะขอเติม S เข้าไป เพื่อจะได้เรียกง่ายๆนะครับ เช่น คุรุมิร่างภูต ผมก็จะขอเรียกว่าคุรุมิเอส โดยสมาชิกแต่ละทีมก็จะมีดังนี้ ทีมแรกคุรุมิ ทีม 2 โทกะ ทีม 3 โยชิโนะ ทีม 4 โอริกามิ ทีม 5 มิคุ ทีม 6 โคโตริ ทีม 7 นัตสึมิ ทีม 8 คางุยะ ทีม 9 ยูซุรุ ทีมที่ 10 เอเรน ทีมที่ 11 มายุริ ทีมที่ 12 มานะ และชิโอริ เอาล่ะ แล้วถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มเกมกันเลย มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้เหลือรอดคนสุดท้าย และเกมก็ได้เริ่มขึ้น เครื่องบรรณาการทั้งหลายได้ขึ้นมาอยู่บนโพเดียม และเสียงแตรก็ได้ดังขึ้น มายุริเอสและโอริกามิเอสได้วิ่งหนีจาก cornucopia ไป เดี๋ยวนะ คุรุมิเซตระเบิดฆ่าโทกะครับทุกคน ในที่สุดก็มีศพรายแรกเกิดขึ้นในเกมนี้นะครับ เป็นคุรุมิเปิด first blood ฆ่าโทกะตายคนแรก โถ น่าสงสารโทกะ ต่อมาโทกะเอสได้เคียวจากข้างใน cornucopia มิคุเจอกระเป๋าแล้วก็ล่าถอยกลับไปจิโอริวิ่งหนีจาก cornucopia มายุริได้รับหอกจากข้างใน cornucopia คางุยะเอสปล้นของจากโยชิโนะ โอ้โห คางุยะ เธอก็ไปรังแกโยชิโนะเนาะ น่าสงสาร มานะยังอยู่ใน cornucopia เพื่อหาแหล่งทรัพยากร มิคุเธอก็ได้วิ่งหนีออกมาเช่นกัน ยูซุรุเอสได้ขโมยเหยื่อตกปลา ในขณะที่ยูซุรุร่างธรรมดาเนี่ยกำลังตกปลาอยู่ โอ้เล่นกันเองซะแล้ว ร่างธรรมดากับร่างหลัก โคโตริได้รับหอก คุรุมิได้รับอาวุธสามง่าม โตริเอสและโอริกามิได้วิ่งหนีจาก cornucopia โอ้โห นัตสึมิเจอกระเป๋าที่เต็มไปด้วยระเบิด เอาแล้ว เอาแล้ว จะมีใครเป็นเหยื่อของนัตสึมิหรือเปล่านะ ต่อมาโยชิโนะเอสได้ขโมยเหยื่อตกปลา ในขณะที่คางุยะเนี่ยกำลังตกปลาอยู่ เอเรนกำลังรวบรวมอาหาร ส่วนนัตสึมิเอสก็วิ่งหนีจาก cornucopia ฮะ เดี๋ยวนะ เอเรนเอสเผลอเดินไปเหยียบกับดักระเบิดตัวเองตาย โอ้เอเลน เธอนี่จะซุ่มซ่ามอะไรขนาดนั้น ถ้าใครยังจำในอนิเมะได้ เอเลนถึงแม้เธอจะเก่งเนี่ย แต่เธอก็มักจะชอบซุ่มซ่าม เดินเผลอไปติดกับดักของพวกสามสาวตัวประกอบอยู่บ่อยๆ ถ้าใครจำได้นะ ต่อมาตอนกลางวันยูซุรุเอสเธอก็ทำตัวเองให้ได้รับบาดเจ็บ ยูซุรุร่างธรรมดา หลับนอนตลอดทั้งวัน ขี้เกียจนะเราอะยูซุรุ มานะค้นพบแม่น้ำ มานะเอสขโมยของจากโยชิโนะเอสขณะที่เธอเนี่ยไม่ได้มอง ทำไม ทุกคนนี่รังแกโยชิโนะจังนะ โยชิโนะผู้น่าสงสาร เมื่อกี้ก็โดนคางุยะขโมยของ คราวนี้ก็โดนนัตสึมิอีก ต่อมา kurumi ได้รับน้ำสะอาด โอริกามิเอส มิคุ และก็โอริกามิได้แอบสะกดรอยตามโคโตริไป แล้วฆ่าเธอทิ้งซะ ทำให้โคโตริเธอเป็นผู้สังเวยชีวิตรายที่ 3 และในที่สุดโอริกามิเธอก็ฆ่าโคโตริสำเร็จสักทีนะครับ ถึงแม้ในอนิเมะโอริกามิจะอยากฆ่าโคโตริเท่าไหร่ แต่ชิโร่เนี่ยก็มาช่วยโคโตริไว้ตลอด แต่คราวนี้ช่วยไม่ได้นะครับ ต่อมามายุริได้รับขวานจากสปอนเซอร์ที่ไม่รู้จัก ส่วนโคโตริเธอก็ได้รับอาหารที่สดใหม่เช่นกัน ต่อมาโยชิโนะ ชิโอริ คางุยะเอส และเอเลน ได้บุกเข้าไปปล้นแคมป์ของคางุยะ ขณะที่เธอเนี่ยกำลังออกล่าอยู่ โทกะเอส มิคุและนัตสึมิได้ออกไปล่าคนอื่น ฮะ kurumi เธอมาเก็บดอกไม้ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เขาสู้รบกันอยู่นะ kurumi เธอจะมาแบบโลกสวยเก็บดอกไม้อย่างนี้ไม่ได้นะ อ๋อ หรือว่าตอนแรก kurumi เธอตั้งใจจะเปิด first blood ฆ่าโทกะไป แล้วก็แบบให้คนอื่นเขาฆ่ากันเองอะไรอย่างนี้เหรอ แล้วค่อยมาฆ่าคนอื่นทีหลังใช่ไหม ตอนนี้ก็เก็บดอกไม้รอไปก่อน แผนร้ายนะ เราอะต่อมาแล้วก็มีเหยื่อรายที่ 4 ตามมานะครับ มายุริ เธอตายจากโรค hyperthermia หรือพูดให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ ก็คือหนาวตายนั่นแหละครับ แล้วก็ผ่านช่วงกลางวันไป มีเสียงปืนใหญ่ดังขึ้น 4 นัด เป็นโทกะ เอเลนเอส โคโตริ แล้วก็มายุรินะครับ ที่เสียชีวิตไป ต่อมามายุริเอสได้ตั้งแคมป์สำหรับตอนกลางคืน โอริกามิ มานะ และเอเลน ได้ร่วมร้องเพลงด้วยกัน เพื่อทำให้อารมณ์ดีขึ้น kurumi เริ่มก่อกองไฟ โอริกามิเอส และชิโอริได้หลับด้วยกันระหว่างเฝ้ากะอยู่ แหมดีนะชิโอริที่ไม่ไปหลับในเต็นท์น่ะ ต่อมาโทกะเอส มิคุเอส นัตสึมิเอส และโยชิโนะ แล้วก็คางุยะเอส ได้หลับด้วยกัน ระหว่างเฝ้ากะอยู่ นัตสึมิเอาชนะโคโตริเอสในการต่อสู้ แต่ไว้ชีวิตเธอ โอ้โห นัตสึมิ เธอนี่ช่างมีจิตใจเมตตา ไว้ชีวิตโคโตริ แต่ดีแล้ว ผมก็แอบเชียร์โคโตริอยู่เหมือนกัน ลองจาก kurumi นะ ฮึยูซุรุเอส ปล่อยให้ kurumi เข้าไปใน shelter ของเธอ คิดอะไรอยู่วะเนี่ย ยูซุรุ ปล่อยให้ kurumi เข้า shelter เฉย เอาแล้ว ต่อมาคางุยะปีนขึ้นไปนอนบนต้นไม้ โยชิโนะเอสและยูซุรุได้พูดคุยกันถึงคนอื่นที่เหลือรอดอยู่ มิคุเธอกำลังคิดหาวิธีที่จะทำให้เธอชนะ แล้วก็จบคืนที่ 1 ไม่มีใครตาย เข้าสู่วันที่ 2 โตริเอสได้รับอาหารจากสปอนเซอร์ที่ไม่รู้จัก ชิโอริทำให้คุรุมิกลัวครับทุกคน ซึ่งอันนี้มันก็ดูคล้ายในอนิเมะนะทุกคน ถึงแม้ว่าส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าชิโด้เนี่ยกลัวคุรุมิมากกว่าก็ตาม แต่ตอนที่ทั้งคู่เจอกันแรกๆเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าคุรุมิแอบกลัวพลังของชิโด้อยู่เหมือนกันนะ ต่อมานัตสึมิเอส มิคุเอส และโทกะเอสได้เข้าต่อสู้ตะลุมบอลกัน 3 คน และเป็นนัตสึมิที่ฆ่าพวกเธอทั้งสองทิ้ง นัตสึมิเธอไปกินอะไรมาเนี่ยทำไมโหดจัง เมื่อกี้เธอก็สู้ชนะโคโตริ มาคราวนี้สู้ชนะมิคุและโทกะอีก อย่างโหดอะต่อมา เฮ้ย มายุริเอสและโยชิโนะเอสได้ขู่ฆ่าตัวตาย และสุดท้ายพวกเขาก็ตายทั้งคู่ เดี๋ยว พวกเธอขู่ฆ่าตัวตายเพื่ออะไรเนี่ย ต่อมานัตสึมิเอสโยชิโนะเอเรน แล้วก็ยูซุรุเอสได้บุกเข้าไปปล้นแคมป์ของโอริกามิ ขณะที่เธอเนี่ยกำลังออกล่าอยู่ มิคุได้ออกล่าเช่นกัน มานะได้ทำหอกไม้ขึ้นมาคุรุมิได้ยินเสียงของโอริกามิเอสและคางุยะพูดคุยกัน คางุยะเอสได้ออกไปล่า ส่วนยูซุรุกำลังตกปลาอยู่ และช่วงกลางวันของวันที่ 2 ก็ได้ผ่านไป มีเสียงกระสุนดังขึ้น 4 นัด เป็นมิคุ โทกะ มายุริ และโยชิโนะ ทั้ง 4 คนที่ตายเป็นร่างภูตทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมาเข้าสู่คืนที่2โอริกามิก็ได้หลับอย่างสบายยูซุรุเอสก็ทำอาหารขึ้นมาเอง ก่อนที่เธอเนี่ยจะดับไฟ มานะเธอก็ไปนอน นัตสึมิได้รับยาจากสปอนเซอร์ที่ไม่รู้จักคุรุมิเอสไม่สามารถก่อกองไฟได้และหลับโดยไม่มีความอุ่น ต้องนอนแบบหนาวๆอย่างน่าเวทนาคุรุมิร่างธรรมดา เอาชนะโคโตริร่างเอสในการต่อสู้ แต่คุรุมิก็ไว้ชีวิตโคโตริ ถ้าผมจะไม่ผิดโคโตริร่างเอสเนี่ยโชคดีนะ ตอนแรกสู้กับนัตสึมิแล้วแพ้ นัตสึมิก็ไว้ชีวิต มาตอนนี้แพ้คุรุมิ คุรุมิก็ไว้ชีวิตอีกโคตรจะดวงแข็งอ่ะ ไม่ตายสักที ผมว่าไอตัวละครแบบนี้แหละ ที่จะชนะและรอดเป็นคนสุดท้าย ต่อมาคางุยะเอสได้รับระเบิดจากสปอนเซอร์ที่ไม่รู้จัก เอเลนตายจากการติดเชื้อ นัตสึมิเอสเริ่มก่อกองไฟยูซุรุและคางุยะบอกเล่าเรื่องราวซึ่งกันและกัน ก็แง่แหละเป็นพี่น้องกันแล้วนะ เดี๋ยวนะ ชิโอริพยายามโน้มน้าวให้มิคุเนี่ยเข้ามากอดเธอ ชิโอริ เธอนี่ร้ายนะ ชิโอริ แกล้งทำเป็นผู้หญิงเนียนเลยนะ เฮ้ย แต่คิดดูมันก็win-win นี่ พอมิคุในเรื่องเนี่ยก็ชอบชิโอริอยู่แล้วนี่ใช่ปะชอบผู้หญิงอยู่แล้วนี่นะ ก็ไม่แปลกนะ ที่ทั้งสองคนนี้จะกอดกันได้ ต่อมาโยชิโนะและโอริกามิเอสก็ได้กอดกันสร้างความอบอุ่น และคืนที่ 2 ก็ผ่านไปเข้าสู่วันที่ 3 โยชิโนะ นัตสึมิ คุรุมิ โคโตริเอส และยูซุรุเนี่ยก็ได้ออกล่าคนอื่น ชิโอริ มิคุ และโอริกามิก็ได้ออกล่าคนอื่นเช่นกัน นัตสึมิเอสบังคับให้คางุยะเอสเนี่ยเลือกฆ่าว่าจะฆ่าใครระหว่างยูซุรุเอสหรือคางุยะ ซึ่งคางุยะร่างภูตเนี่ยเลือกที่จะฆ่าคางุยะร่างธรรมดานะครับ ร่างภูตกับร่างหลักฆ่ากันเองอีกแล้ว แต่ผมว่ามันก็ make sense นะ ถ้าให้เลือกระหว่างฆ่าตัวเองกับฆ่ายูซุรุเนี่ย ถ้าเป็นตัวละครในเรื่อง Date A Live ก็มักจะเลือกเสียสละฆ่าตัวเองใช่ไหมครับ ก็ถือว่าเข้าใจได้นะ ต่อมามานะได้รับบาดเจ็บ kurumi และโอริกามิเอสได้ออกล่าคนอื่น แล้วก็ผ่านช่วงกลางวันวันที่ 3 ไป ก็ได้มีผู้เสียชีวิต 2 คน นั่นก็คือเอเลนและคางูยะ มาดูกันสิว่าตอนนี้เหลือกันอยู่กี่คน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 โอเค 13 คน ซึ่งคนที่หมดสิทธิ์ชนะแล้วก็มีโทกะ เอเลน และมายุรินะครับ ต่อมาคืนที่ 3 นัตสึมิเอส มานะ โอริกามิเอส ยูซุรุเอส และยูซุรุได้หลับด้วยกันระหว่างเฝ้ากะ เมคุได้พยายามกันนัตสึมิ เชียวริ และ kurumi ให้ห่างไกลจากไฟของเธอ โอริกามิ โคโตริเอส และโยชิโนะได้สนทนากันถึงเรื่องของเกม และสิ่งที่จะเกิดขึ้นในตอนเช้า คางุยะเอสได้คิดถึงเกี่ยวกับชัยชนะ kurumi พยายามรักษาบาดแผลอาการติดเชื้อของเธอ ต่อมานัตสึมิเริ่มกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองโอริกามิแอบ stalker ยูซุรุร่างภูตไป kurumi ได้รับระเบิดจากสปอนเซอร์ที่ไม่รู้จักโคโตริเอสไล่ล่าโยชิโนะ ยูซุรุสะสมผลไม้จากต้นไม้ มานะ ชิโอริ kurumi และนัตสึมิเอสได้ออกล่าคนอื่นโอริกามิเอสได้รับอาหารสดมิคุตกลงไปในหลุมแล้วก็ตายโธ่ชีวิตคากุยะเอสได้สร้างกระท่อมขึ้นมา และช่วงกลางวันของวันที่ 4 ก็ได้ผ่านไปมีเสียงกระสุนปืนดังขึ้นหนึ่งนัด เป็นของมิคุนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผู้ที่เหลือรอดก็มี kurumi ทั้งสอง โยชิโนะ โอริกามิ โคโตริเอส นัตสึมิทั้งสอง คากุยะเอส ยูซุรุทั้งสอง แล้วก็มานะกับชิโอรินะครับ ต่อมานัตสึมิก็ขอร้องให้คากุยะเอสเนี่ยฆ่าเธอ แต่คากุยะก็ปฏิเสธทำให้นัตสึมิมีชีวิตรอดต่อไป ยูซุรุร่างเอสร้องไห้แล้วก็หลับ kurumi ตื่นจากฝันร้าย เดี๋ยว kurumi เธอชื่อว่า Nightmare ไม่ใช่เหรอ เธอต้องเป็น nightmare สำหรับคนอื่นสิ ไม่ใช่ว่าเธอเนี่ยจะมาฝันร้ายเอง แบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ถูกคอนเซปต์นัตสึมิเอสไปหลับนอนชิโอริรักษาบาดแผลให้กับมานะ อันนี้ทำถูกดิ รักษาบาดแผลให้กับน้องสาว พี่สาวก็ต้องรักษาบาดแผลให้กับน้องสาว ถูกแล้ว ถูกแล้ว อย่างนี้ ต่อมาโอริกามิเอสก็โน้มน้าวให้โยชิโนะเนี่ยเข้ามากอดเธอ เดี๋ยวนะคู่นี้เคยกอดกันไปแล้วครั้งหนึ่งไม่ใช่เหรอ ติดใจใช่ไหมโอริกามิ ขอให้โยชิโนะมากอดอีกรอบสองเนี่ย รักเด็กก็ไม่บอกนะเราอะต่อมายูซุรุได้รับระเบิด โอริกามิและ kurumi พูดคุยกันถึงคนอื่นที่เหลือรอดอยู่ และก็เข้าสู่วันที่ 5 เฮ้ย โอริกามิฆ่าชิโอริขณะที่เธอเนี่ยกำลังหลับอยู่ โอริกามิเอาอีกแล้วครับทุกคน โอริกามิฆ่าคนที่เธอรักอีกแล้วครับ ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือเปล่า และก็น่าเสียดายนะครับที่ชิโอริต้องหมดสิทธิ์ผู้ชนะไปซะแล้ว ต่อมา โอ้โห เยี่ยม นัตสึมิเอสยิงลูกธนูเข้าหัวคุรุมิครับ โอ้โห ตัวละครที่เชียร์ตายพร้อมกัน2คนติดๆกัน โอ้ เจริญ ไม่รู้จะทำใจยังไงเลยเนี่ย แต่ก็อย่างว่าแหละเนาะ คนที่รักเราตาย เราก็ต้องตายตามใช่ปะจะได้ไปอยู่ด้วยกัน เข้าใจ เข้าใจอย่างนี้ ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อย เราก็ยังเหลือคุรุมิร่างพูดอยู่นะครับ ต่อมาคากุยะร่างเอสก็รักษาบาดแผลให้กับคุรุมิร่างเอส อย่างเงี้ยสิ ทำถูก ทำถูก คากุยะดีมาก มานะได้ค้นพบแม่น้ำ ริกามิเอสได้รับอาหาร ยูซุรุร่างพูด ขอร้องให้ยูซุรุร่างธรรมดาเนี่ยฆ่าเธอ แต่ยูซุรุร่างธรรมดาก็ปฏิเสธ ทำให้ทั้งคู่ยังคงรอดชีวิตอยู่ โยชิโนะไปเก็บดอกไม้ นาซึมิก็ไปเก็บดอกไม้ด้วยกัน โคโตริเอสตกลงไปในหลุม แล้วก็ตาย เหมือนกับมิคุ โอ้ย โคโตริ เขาอุตส่าห์ไว้ชีวิตมาตั้ง2ครั้ง ตายมาตกหลุมตายโง่ๆแบบนี้เนี่ยนะ ไม่ไหวไม่ไหวเลย แล้วก็เข้าสู่ช่วงกลางคืนของวันที่5 คุรุมิเอสก็ได้วางยาพิษให้มานะดื่ม จนเธอเนี่ยดื่มแล้วก็ตาย คากุยะเอสได้ฆ่าโยชิโนะด้วยอาวุธของเธอ อาวุธของเธอที่ว่าเนี่ยอย่าบอกนะว่าหมายถึงโยชินอน ถ้าเอาโยชินอนมาฆ่าโยชิโนะนี่แม่งโคตรโหดร้ายเลยนะ ต่อมานัตสึมิ ขณะที่เธอกำลังวางระเบิดเนี่ย ระเบิดมันก็ได้ทำงานทำให้เธอตายไป ส่วนยูซุรุก็ได้กรีดร้องขอความช่วยเหลือ โอริกามิเอส โอริกามิ และนัตสึมิเอสได้ตั้งวงร้องเพลงกันอย่างสนุกสนาน ต่อมาเข้าสู่ช่วงงานเทศกาล ซึ่งใครที่ไปงานเทศกาลเนี่ยก็จะได้อาวุธ ได้อาหาร ทำให้ได้เปรียบกว่าคนอื่น ซึ่งงานเทศกาลนี้ก็มี2ทางเลือกคือไปร่วมงานกับไม่ร่วม ซึ่งถ้าใครไม่ไปเข้าร่วมเนี่ยก็จะปลอดภัยไม่ตาย ส่วนถ้าใครไปเข้าร่วมเนี่ยก็จะต้องต่อสู้แย่งชิงทรัพยากรกัน ซึ่งยูซุรุเธอตัดสินใจไม่ไปงานเทศกาล คุรุมิ โอริกามิ นัตสึมิเอส เข้าต่อสู้กัน และเป็นคุรุมิ double kill ทั้งสองทิ้งครับ เรียบร้อย มันต้องอย่างนี้สิ ต่อมา โอริกามิเอส ตัดสินใจไม่ไปเข้าร่วมงาน คากุยะเอสก็เช่นกันนะครับ ไม่ไปร่วมงาน ทำให้ตอนนี้มีผู้รอดชีวิตแค่4คนสุดท้ายเท่านั้น คุรุมิเอส คากุยะเอส โอริกามิเอส และยูซุรุร่างธรรมดา ต่อมาวันที่6 คุรุมิบังคับให้คากุยะเอสเลือกว่าจะฆ่าใครระหว่างโอริกามิเอสกับยูซุรุ ซึ่งเธอก็เลือกฆ่าโอริกามิ ทำให้ตอนนี้เหลือพี่น้องยาไมกับคุรุมิเท่านั้น ซึ่งวันที่6 ก็มีเสียงกระสุนดังขึ้น6นัด เป็นมานะ โยชิโนะ นัตสึมิ โอริกามิ นัตสึมิเอส และก็โอริกามิเอสที่ตายไปนะครับ และก็เข้าสู่คืนที่6 คากุยะเอสได้รับระเบิดจากสปอนเซอร์ไม่รู้จัก ยูซุรุได้มองท้องฟ้ายามค่ำคืน คุรุมิพยายามก่อกองไฟแต่ก็พลาด เอาแล้ว3คนสุดท้ายตื่นเต้นเว้ย ใครจะเป็นผู้ชนะมาดูกัน ต่อมาวันที่7 ฮะ คากุยะโดนระเบิดที่เธอเนี่ยติดตั้งไว้เอง ส่วนคุรุมิ ไม่นะ คุรุมิตกหลุมแล้วก็ตายโง่ๆ เหมือนมิคุกับโคโตริครับทุกคน โอ้ยจะชนะอยู่แล้ว มาตายอะไรโง่ๆอย่างนี้เนี่ยทำให้ผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย หรือ the winner ของเราก็คือยูซุรุนั่นเองนะครับ โอ้โห ยูซุรุบอกว่ากูไม่ต้องทำอะไรเลย อยู่ดีพวกมันก็ตายไปเอง แล้วก็ชนะแบบสบายๆ สบายจริงเลยเว้ย อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห เอาเป็นว่าเรามาดู most kill กันหน่อยดีกว่า ว่าใครจะเป็นคนที่ฆ่ามากที่สุด ซึ่งเนี่ยยูซุรุฆ่า1 kill kurumi ครับ 4 คน ฆ่ามากสุดนะ เป็น kurumi รองลงมาก็เป็นคางยะร่างภูตที่ฆ่าไป 3 คนนะ ที่เหลือก็จะ1 kill 2 kill เท่ากัน แล้วดูผู้ชนะดิฆ่าแค่1 kill อ่ะยูซุรุอ่ะ ดูดิ เป็นว่าผู้ชนะ Hunger Game Date a Live ครั้งแรกก็คือยูซุรุนะครับ แล้วเป็นยังไงบ้างครับทุกคนกับเกม Simulator เกมนี้ ทุกคนชอบถูกใจกันหรือเปล่า หรือว่าอยากให้ผมทำธีมของอนิเมะเรื่องไหนอีก ก็สามารถพิมพ์บอกได้นะครับ ถ้ากระแสตอบรับดี ผมก็อาจจะทำคลิป Simulator นี้ต่อไป เป็นว่าถ้าน้องๆสนใจอยากให้ทำ Simulator เรื่องไหน เช่น Attack on Titan หรือว่าเรื่องอื่นๆ ก็ลองเสนอกันมาดูนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ